สวัสดีครับ วันนี้ร้าน p u r e Sport Equipment from Japan นะครับ เราจะมารีวิวเสื้อ รุ่นแข่งขันของ Yonex นะครับ เป็นรุ่นใหม่ รุ่นนี้ Lee chong Wei เคยใช้ลงทำการแข่งขัน ในรายการ World Championship นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ รุ่นเดียวกันนะฮะ รุ่นเดียวกับรุ่นนี้นะครับ Lee chong Wei ใช้ในการแข่งขัน ตัวนี้เป็นเสื้อไซส์ M นะครับ ตัวนี้เป็นเสื้อไซส์ M หลายคนอยากสั่งเสื้อแต่ไม่แน่ใจว่าไซส์เนี่ย มันจะ พอดีไหมนะครับ ไซส์ M นี่ฮะ ขนาดหน้าอก นะครับ 20 นิ้วนะฮะ ไซส์ M นะครับ ถ้าเกิดเป็นไซส์ L เนี่ยก็จะประมาณ 21 นะฮะ 21 นะครับ รุ่นนี้สวยมากครับ รุ่นนี้ผ้าเบามากนะครับ เป็น Very Cool ของญี่ปุ่นนะฮะ ให้เรามาดูนะครับ รุ่นนี้จะมีอยู่ด้วยกัน 3 สีนะ มีรุ่นที่ทีมชาติอินโดใส่สีส้มเหลืองนะครับ วันนี้เป็น Yonex Very Cool Very Cool แท้นะฮะ Very Cool ญี่ปุ่นนะครับ เนื้อผ้าก็จะต่างจาก ที่อื่นนะครับ Made in Japan นะฮะ Made in Japan ดู ลวดลายกันเลยดีกว่า นี่ ตรงคอเนี่ย ก็ มีสวยขึ้นอีกนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นสีน้ำเงินพื้นๆเรียบๆนะฮะ ตรงนี้ผ้านี่ลายกราฟิก ลายสวยมากนะครับ โลโก้เนี่ย เดี๋ยวนี้โลโก้ก็จะมาอยู่บนบ่าละ นะฮะมาดูบนบ่าหมดละ นะครับ เสื้อรุ่นใหม่ ก็ แขนนะครับ แขนก็จะเป็นสีดำนะครับ ปลายแขนสีดำ นะฮะ ครับผม ก็ใครที่ต้องการเสื้อ นะฮะ เสื้อรุ่นทำการแข่งขัน Very Cool Yonex ของแท้นะครับ Very Cool ญี่ปุ่นนะ ก็สั่งเข้ามาได้เลยนะครับ นี่คือผ้าข้างในนะ ผ้าข้างใน เนื้อผ้าบางนะครับ บางเบานะครับ เนื้อผ้าบางเบา นี่เลย ไซส์ M นะครับ ก็ใครสนใจก็สามารถสั่งเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ร้านเรานะครับ p u r e Sport Equipment from Japan นะครับ ก็วันนี้ เราก็ขอจบการรีวิวนะครับ เสื้อ ที่ Lee chong Wei ใช้ในการแข่งขัน World Championship ที่อินโดนีเซียนะครับ แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ